ในส่วนของระบบส่งกำลังนะครับก็จะมีส่วนของเครื่องยนต์ 1.9 Blue Power ถ้าซื้อตอนครึ่งและก็ 4 ประตูนั้นมีเกียร์ธรรมดาให้เลือก แล้วก็สุดท้ายครับในรุ่นที่เป็น 4 ประตูตัวท็อปสุดมีเกียร์อัตโนมัติให้เลือก จุดสำคัญก็คือว่าความเปลี่ยนแปลงของรถที่เกิดขึ้น รถแต่งที่มาจากโรงงานคันนี้มันมีความต่างตรงที่ว่าถ้าเกิดเราซื้อ X Series Highlander ที่เป็นเกียร์ออโต้ก็จะมีของเล่นเพิ่มขึ้นอย่างเช่นนะครับเป็นระบบในส่วนของ Keyless Entry เข้ารถยนต์โดยการกดปุ่มล็อกหรือปลดล็อกที่ประตูนะครับเข้าไปที่รถกดปุ่ม Push Start แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันต่างๆ ก็เปลี่ยนแปลงไป ทีนี้ท่านที่ซื้อ X Series Speed ก็จะได้สีขาว Alpine White แต่ถ้าท่านที่ซื้อ X Series Highlander ก็จะเป็นในส่วนของสีขาวมุก จุดสำคัญตรงนี้ครับก็คือว่าท่านที่มองชุดแต่งชุดกันชนด้านหน้าในส่วนของการออกแบบก็คือมาในโทนแดงดำมีชุดที่เป็นส่วนสติ๊กเกอร์ลายพัดคู่ด้านหน้าที่บนฝากระโปรงหน้าแล้วก็ฝาท้าย แต่สิ่งสำคัญครับเมื่อท่านเข้าไปในห้องโดยสารของ X Series Highlander โทนเทาดำเช่นกัน แต่เปลี่ยนเบาะผ้าก็จะเป็นเบาะหนังทั้งหมด และในส่วนเดียวกันนะครับก็คือว่าถ้าเรามองรูปแบบของการออกแบบในส่วนของทรงเบาะนี่คือการออกแบบให้ลักษณะเบาะนั่นคือเป็นแบบทรง bucket แล้วก็เป็นลวดลายที่แบบ masculine ก็คือมีกล้ามเนื้อ ถ้าท่านที่ชื่นชอบการใช้รถแบบนี้นั้น รถดังกล่าวที่ว่ามานั่นคือสามารถเชื่อมต่อปฏิบัติการ Android Auto แล้วก็ในส่วนของ Apple CarPlay